สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันรับน้องสตู
สวย
วันนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พยาบาลกันดีกว่าว่าพร้อมหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเผื่อในกรณีที่น้องเป็นหนักหนักมาก สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะอ๋อชื่อไดมอนด์ค่ะ
ชื่ออะไรคะ นามสกุลค่ะเอ็ม
เอเมโลค่ะ
ก็
เอมเมอรัล
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้นะคะก็เตรียมตัวค่ะรับมือนะคะก็
รับมืออะไร
รับมือกับน้องค่ะ
โอเค วันนี้น้องแซ่บไหมคะ
วันนี้น้องแซ่บมาก ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่าจะทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่านะคะ ก็เป็นครั้งแรกค่ะ เปิดซิงเลยนะคะ พอแล้วค่ะ <laughs>
โอเคค่ะ พอแล้ว
คนต่อไปค่ะ
พอเอาพอแล้วพอยังไม่พอพอพวกเงินในต่างค่ะ ขอภาษาวัยรุ่นหนึ่งสองสามชื่ออะไรคะ
ชื่อหอบูค่ะ
เป็นทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นพยาบาล
แล้วมีการเตรียมรับ แต่รับน้องยังไงบ้างคะ
อ๋อในการรับมือครั้งนี้ฉันก็ไปฟิตกล้ามมานิดๆนะคะเพื่อจะได้แบกน้องเบาๆผู้ชายสิคะใครจะเอาผู้หญิง
เพื่อ ผู้หญิงผู้ชายคะ
ทำได้
ก็โอเคค่ะ อันนี้มีอะไรจะฝากน้องไหมคะในกรณีที่แบบน้องแบบไม่ป่วย
น้องไม่ป่วยเหรอคะ ดีแล้วค่ะ <laughs> จะป่วยนะคะไม่อยากเจอพี่โอเคป่ะ
โอเค เราถามต่อ สวัสดีค่ะ
Hi.
ก็เอาสัมภาษณ์สองคนเลยนะคะ
โอ้ไม่ไม่
ก็ได้
อะไรอะไร
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรค่ะ
โอเค วันนี้ทำหน้าที่อะไรคะ
เป็นพยาบาลค่ะ
สวยไหม
มากมาก
วันนี้ในกรณีที่น้องป่วยหนักมากๆเราจะมีมือใจรับมือยังไงบ้างคะ
การรับมือของเราก็คงต้องแยกก่อนว่าเป็นอะไรยังไง
จริงจังจริงจัง
ถ้าเกิดว่าน้องเป็นหนัก
ต้องให้ถามเราถามทุกคนก็เตรียมพร้อมแล้ว
ก็คงจะต้องให้พักอะค่ะ แต่ถ้าเป็นไม่หนักก็คืออาจจะต้องดูแลกันนิดนึง
โอเค ถ้าในกรณีที่เจอน้องแบบแซ่บมากเลย แต่เราจะทำไงนะรับมือยังไง
จดชื่อค่ะ
จดชื่อแล้ว
ไปให้น้องมาเป็นผู้จัดการวันเล่ค่ะ
โอเค
เป็นผู้จัดการวันเล่มาก่อน
โอเค ผู้จัดการเก่าปีนี้จะเลือกเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
น่าจะผู้หญิงนะคะ
เอาผู้ชายไหมเอาผู้ชายไหม
เอาค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว นี่ไงพยาบาลน้อยงั้นเรามาสัมภาษณ์พยาบาลน้อยกันเลยดีกว่าค่ะนั่งเลยค่ะ
ไม่น้อยนะคะ
อุ๊บ บอกชื่อแล้วก็บอกปีด้วยค่ะ
หนูค่ะปี 2ค่ะ
เป็นซิง
สนิมปี2ค่ะ
วันนี้มารับมือเป็นพยาบาลวันแรกเป็นไงคะความรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
เป็นมากค่ะ ที่สุด
โอเค แล้วก็มีอะไรจะฝากบอกน้องไหมคะในกรณีที่น้องแบบอยู่ๆแบบเกิดลมชักขึ้นมาเลย
แซ่บ
ก็อยากให้น้องบอกก่อนว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเราจะได้แบบโฟกัสเป็นพิเศษว่าน้องคนนี้จะเป็นอะไรไหม
โอเค
เหมือนกันค่ะ
โอเคแล้วก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เพราะว่า
แล้วก็ไม่เคยเจอน้องเลย
แล้วถ้าสมมติว่า
ให้ไปฉันขึงอ่ะ
ในกรณีที่แบบน้องไม่เป็นอะไรเลยเราจะทำไงคะ
ได้ขึงอะไร ซ้าย
น้องไม่เป็นอะไรเลยก็ดีไป
ซ้ายขวาหน้าหลัง คือว่าถูกกับลือออกไม่ก็ได้ค่ะ
ก็ดี มีอะไรจะฝากถึงในกล้องไหม
ยังว่า
มาเรียงอันเขาเรียก
คะ
เต็มที่วันนี้เต็มที่
ว่าอะไร ฟืมไหมฟืมมันต้องเป็นเส้นเส้นเส้นเลยมันต้องแบบเส้น
วันนี้เต็มที่ โอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็
เออ เหมือนแต่
ลาไปก่อนนะคะสำหรับฝ่ายพยาบาลสวัสดีค่ะ